เวลานี้ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพชรสาครนครราชนะครับ ขอนำแฟนๆทุกท่านนะครับชมการถ่ายทอดสด การซ้อมรำนะครับ เป็นการ สมาบูชานะครับของ ศิษยานุศิษย์นะครับงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระครูสมาจารคุณวัดหนองยางตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับเรามาชมกันซ้อม รำบูชา นะครับบูชาอาลัย ในงาน ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระครูสมาจารคุณ ครับตอนนี้นางรำทุกท่านนะครับ ก็เตรียมนะครับวันนี้ซ้อมเป็น น่าจะวันรองสุดท้ายนะครับและหลังจากนั้นก็จะ รำจริงในวันที่ 2นะครับ ครับตอนนี้กำลังรอเสียงเพลง
ผู้ฟังเอ๋ย ความตายนี้แขนคอสุบาทยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง มีอิหยังเก็บกำไว้ สมบัติหลายของมีค่า บาดว่าตายไปหน้า เอาไปนำบ่ได้คงเหลือไว้แม่นซุอัน ขนาดเงินบาทนั้นเพิ่นยัดใส่ให้ผีกะยังมีคนหาเขี่ยเอามาเก็บไว้ เฮาอยู่ในใต้หล้าให้เฮ็ดบุญเอาไว้เพิง ห่าลงขุมอบายฮ้อน ยังสิได้ซอยสู้ผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย โอเด โอเด โออนิจจาสังขาราไม่เที่ยงตรง ย่อมจากปลงชีวิต คงแน่นอนพุทธาตรัสสอนพึงสังวรกิเลสตัณหา สิ้นปานาชีวาต้องหมดหน่วยความเจ็บป่วยสิห่วยลงเป็นผงเทายิ้มบ่เนาเฝ้าบ่ยืนบ่มีตื่นร่างตัวป่วยแต่ร่างกายวิญญาณหาต้องมาลายเกิดแก่เจ็บตายเวียนวายวายชน ดวงเอ๋ยดวงเอ๋ยโอ้ ดวงวิญญาณลอยลอง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแชร์
สรรเสริญเจ้าให้เนายังอยู่สวรรค์มวยชีวันรำพันอนัตตา รวยล้นฟ้า มีเงินคำล้นภูผา บ่ได้ตายน้ำชีวาเกิดรวยมาเป็นตา
ครับสวัสดีพี่เอิญฟ้าครับ ช่วยแชร์ไปยังหน้าเฟซให้ด้วยนะครับ
โส ชีวิตเฮา นี่จนมั่งมีบ่ซ้ำกัน แต่ความตายมันซ้ำกันนอเทียมเท่า มีบ่มุม ยมมาบาลเพิ่นมา เอา อันความสุขโศกเศร้า สิว่างเปล่าไปเผา ไป เสียงหำไห้หำให้อย่าไปลำพันคำควรหวนหากายาโตเจ้าสีได้เนาอยู่ฝ่าเทวานำทรงองค์ทรงเจ้าเสพเสียงสวดส่งสิ่งหงเน้นฟ้าสำเนียงเดวาอานิจจาวัตสังขาราสังขารนั้นบ่เที่ยงอุปทวยธรรมิโนโอเกิดแล้วดับเป็นสิ่งธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวปัสโมสุโค
ครับขอบคุณพี่เอิญฟ้าที่ช่วยแชร์นะครับ
การเข้าไประงับสังขารย่อมเป็นสุขเอ่ยเบยบางเบา เบื้องบนบุรพาคนปานาปาจิมลงพ้อยเกสาหวยต่างคนหันอวยแม่นสิรวยล้นฟ้าบารมีแก่กาเบิดเวลาอยู่โลกโศกเจ้าดังผีต่อจากนี้ให้ก้าวทำความดีเมืองธรณียังบ่ถึงสวงฟ้าผู้ป่าไปแล้วลาไล่โลกลวงดวงเอ้ยดวงวิญญาณของเจ้าหำให้กะหำฮอนบุญแจกเขาจังสิได้เอิ้นหาบุญสมมาทางธรรมขอนี้ผู้ไปดีแล้วคนเว้นต้องต่อขอวิญญาณของเจ้าให้ไปเน่าอยู่ป่าสถาทันแต่งบุญ สู่คติเทินดวงวิญญาณลอยล่องเวหา หอดสวงสันฟ้าเทวดาล้อมหนุนคุ้มคร
ครับฝากแท็กไปยังเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ
เกิดแก่เจ็บตายคนทั้งหลายให้พึงสังวรสังขาราไม่แน่นอนพึงหลักคำสอนของพุทธองค์ ให้เฮ็ดสร้างสรรค์ความ ดี จบยังนี่
เพลงแรก ครับจบ รอบที่หนึ่งนะครับคือเพลง อีกหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวรอบทเพลงศิษยาอาลัยนะครับ อันนี้คือรอบที่หนึ่งเนาะ อาจจะเป็นเพลงเดิมอีกสักหนึ่งรอบ
อันนี้ นางรำซ้อมกี่รอบ รอบเดียวใช่ไหม คอมเมนต์ก่อนได้ไหม จริงๆรำสวยแล้วแต่ว่า ยังเก่งอยู่ แม่นโยมรำให้เป็นธรรมชาติที่สุดพิช่างมัน พิช่างมันเมื่อกี้นี่ดูเลยว่าเห็นเลยว่าสายตาโยมมองแต่ส้นตีนคนอื่น ไม่มองหน้าแขก พิษช่างมันโยมรำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด โยมจะรำได้ดีที่สุดโยมคิดถึงหลวงพ่อแล้วมันจะออกมาอ่อนมันจะออกมาดี เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อ ฉันไม่ได้ซ้อม เพราะฉะนั้นรำอีกรอบหนึ่ง รำอีกรอบหนึ่ง เข้าที่
ครับสวัสดีนะน้ำพุครับ วันฉลองวันเกิดเอา Happy Birthday เลยอย่างนั้นนะครับวันนี้
ต้องเชือดเอาไว้เรามันสวยอยู่แล้ว เมื่อกี้นี่มองดูทุกคนมองแต่ส้นเท้าเพื่อนข้างหน้าอย่างเดียวเลยกูจะก้าวผิดไม่น้อยจะก้าวผิดไม่น้อยอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นวันงานจริงๆพิษช่างมันไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เรา อยากเกล่ง พร้อมเราซ้อมมาเลยเด้อ
ครับขอบคุณพี่เหินฟ้าขอบคุณนาน้ำพุนะครับ ที่เข้ามา ช่วยแชร์นะครับไปยังหน้าเฟซหลักของท่านนะครับเป็นการถ่ายทอดสดการซ้อมรำบูชา ถวายความอาลัยกับหลวงพ่อพระครูสมาจารคุณนะครับ นางรำทั้งหมดประมาณ 25 ท่านนะครับ
ผู้ฟังเอ๋ย ความตายนี้แขวนคอสู่บาทยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง มีอิหยังเก็บกำไว้ สมบัติหลายของมีค่า บาดว่าตายไปหน้า เอาไปนำบ่ได้คงเหลือไว้แม่นซุอัน ขนาดเงินบาทนั้นเพิ่นยัดใส่ให้ผี กะยังมีคนหาเขี่ยเอามาเก็บไว้ เฮาอยู่ในใต้หล้า ให้เฮ็ดบุญเอาไว้เพิง ห่าลงขุมอบายฮ้อน ยังสิได้ซอยสู้ผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย โอเด โอเด โออนิจจาสังขาราไม่เที่ยงตรง ย่อมจากลงชีวิตคงไม่แน่นอน พุทธาตรัสสอนพึงสังวรกิเลสตัณหา สิ้นปานาชีวาต้องหมดมวย ความเจ็บป่วยสิห่วยลงเป็นผงเทาอิ่มบ่เนาเฝ้าบ่ยืนบ่มีตื่นตั้งตัวป่วยแต่ร่างกาย วิญญาณหาต้องมาลายเกิดแก่เจ็บตายเวียนวายวายชน ดวงเอ๋ยดวงเอ๋ย ดวงวิญญาณลอยลอง สรรเสริญเจ้าให้เนา ยังอยู่สวรรค์ มวยชีวันรำพันอนัตตา รวยล้นฟ้า มีเงินคำล้นภูผา บ่ได้ตายน้ำชีวาหอบป่วยมาเป็นค่าสูญ ชีวิตเฮา นี่จนมั่งมีบ่ซ้ำกัน แต่ความตายมันซ้ำกันนอเทียมเท่า นี่บ่ มุม ยมมาบาลเพิ่นมา เอา อันความสุขโศกเศร้า สิว่างเปล่าไปเผา ไป เสียงหำไห้ หำให้อย่าไปลำพันคำควรหวนหากายาโตเจ้าสิได้เน่าอยู่ป่าเทวานำทรงองค์ทรงเจ้าเสพเสียงสวดส่งสิ่งห้องเนียนฟ้าสำเนียงเดวาอานิจจาวตสังขาราสังขารนั้นบ่เที่ยงอุปทวยธรรมิโนโอเกิดแล้วดับเป็นสิ่งธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันตีบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวภาสโมสุขโค การเข้าไประงับสังขารย่อมเป็นสุขเอ่ยเบยบางเบาเบื้องบนบุรพาคนปานาปากิมหลงพ้อยเกษาหวยทางคนหันอวยแม่นสิรวยล้นฟ้าบารมีแก่กาเบิดเวลาอยู่โลกโศกเจ้าดังผีต่อจากนี้ให้เฝ้าทำความดีเมืองธรณียังบ่ถึงสวงฟ้าผู้ป่าไปแล้วลาไล่โลกลวงดวงเอ่ยดวงวิญญาณของเจ้าหำให้กะหำฮอนบุญแจกเขาจังสิได้เอิ้นหาบุญสมมาทางธรรมทอนี้ผู้ไปดีแล้วผลเว้นต้องต่อขอวิญญาณของเจ้าให้ไปเล่าอยู่ป่าสถาทันแต่งบุญ สุคติเทินดวงวิญญาณลอยล่องเวหา หอดสวงสันฟ้าเทวดาน้อมหนุนอุ้มพรเกิดแก่เจ็บตายคนทั้งหลายให้ปลงสังวรสังขาราไม่แน่น ร อิงหลักคำสอนของพุทธองค์ ให้เฮ็ดสร้างสรรค์ความดี
เห็นไหม เห็นไหมพอโยมไม่เก่งเนี่ย มันภาพมันออกมาเป็นธรรมชาติแล้วมันก็สวย แต่ว่าเวลาลำเนี่ยไม่ต้องยิ้มนะโยมนะอมยิ้มพอ <coughs> พออมยิ้มพอ บ่าย 2:30โดยประมาณ ราชภัฏกี่นาทีไม่ต้องบริหารด้วย
ไอ้หนูรำสองเพลงไม่ใช่เหรอ รำสองเพลงไม่ใช่เหรอ
ต้องถามเขาให้ชัดเจนมันจะได้กะเวลาถูก
ฮะ สองเพลง
เอาเป็นว่า โอเค 100% เนาะนางรำ วันงานจริงก็ห้ามเก่งแบบนี้เด้อ ใส่ชุดอย่างงามแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5เก่งเสียมืด ไม่เราต้องไม่เก่งเราต้องมั่นใจไว้ก่อนสวยแล้วมั่นใจนะ ต้องสวยแล้วมั่นใจ ที่นี่วันพรุ่งนี้โยมมาถึงวัดเนี่ย8 โมงเช้า เพราะว่า9 โมงเนี่ย3 โมงเช้าบ้านเราเนี่ย จะ เอาเสราสังขารหลวงพ่อออกจากศาลา รอบนู้นมาผ่านมาเนี่ย ที่นี่ในขบวนวันพรุ่งนี้ด้วยเนื่องด้วยว่าเมรุเราเนี่ยทางหลังเนี่ยค่อนข้างแคบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาจะให้เฉพาะ ศพหลวงพ่อวงดุริยางค์แล้วก็ขบวน สมณศักดิ์ แล้วก็ข้าราชการพระสงฆ์เนี่ยเดินส่วนญาติโยมเนี่ยอาตมาจะให้นั่งให้เต็มนี่เลย นะน้อมส่งหลวงพ่อเวียนรอบ นะ ไม่ต้องเดิน นะ ทีนี้ชุดเนี่ย ใครอยากจะแต่งชุดแม่ขาวก็แต่งมาเดี๋ยวอาตมาจะจัดโซนให้ว่าแม่ขาวจะให้นั่งโซนนี้ ชุดปกติไปทุกข์ก็จะให้นั่งโซนนี้อะไรอย่างเงี้ย นะ ขอว่าเป็นสีขาวหรือสีดำไม่เอาสีแดงไม่เอาสีฟ้าไม่เอาสีน้ำเงินไม่เอาสีเหลืองไม่เอานะ เด้อ <laughs> ขอกัน ในวันพรุ่งนี้9 โมง วงดุริยางค์จากขุนวัฒนาจะมาบรรเลงเพลงพญาโศก ครั้งที่แล้วเขาก็บรรเลงส่งหลวงพ่อขึ้นศาลาครั้งนี้ก็ลงจากศาลาขึ้นเมรุ เนาะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์บอกต่อกันด้วยว่า อย่างน้อยๆมาถึงนี่ก็สัก8 โมง 8 โมงครึ่งไป เสร็จแล้วเชิญหลวงพ่อขึ้นตั้งบนเมรุเรียบร้อยแล้วญาติโยมก็ช่วยกันที่นี่
ครับสวัสดีพี่มรกตดำครับ
กวาดวัด เช็ดเก้าอี้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะเราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เป็นเจ้าภาพร่วมกันคืนนี้นอนกันไหมเนี่ย โยมนอนเฝ้าไหมเนี่ย คืนนี้ไม่นอนนะ โยมช่วยรอโยมประพิมพ์เด้อ คืนนี้ยังไม่นอนนะจะเริ่มนอนวันพรุ่งนี้ เรามีหนังให้ดูทุกคืน นอนไหนก็ได้แล้วแต่โยมอยากนอน
ครับขอบคุณนะครับแฟนๆทุกท่านที่ ร่วมชม การซ้อมรำบูชาถวาย หลวงพ่อ พระครูสมาจารคุณนะครับ ก็ขอนำเสนอช็อตสั้นๆนะครับ
ไปไหนเราเข้าใจกันตามนี้เนาะ วันพรุ่งนี้8 โมงเช้า
ขอบคุณพี่เอินฟ้าขอบคุณพี่น้ำพุขอบคุณพี่
ที่อยู่ในบ้านที่ยังไม่ได้ออกมาก็ได้ยินเสียงนี่ก็
มรกตดำนะครับนี่คือนางลำนะครับนี่คือนางลำ
วันพรุ่งนี้ให้ แสดงศักยภาพของความเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ให้มาไล่ๆนั่งให้คนเต็มเดิน
ขอบคุณทั้ง8 user นะครับที่เข้ามาชม
พิธีสำคัญสำคัญจะมีอยู่2 วันก็คือวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เวียนศพเนี่ย นะ อาตมาไม่ขอหีบหลวง พอไม่ขอหีบหลวงเนี่ยมันทำอะไรที่ เราสามารถทำได้เต็มที่ขอเฉพาะเพลิง หีบหลวงเราตั้งแล้วพอแล้ว แต่หีบหลวงมันมีระเบียบเยอะพอเป็นระเบียบเยอะแล้วก็ทำมันนู่นก็ไม่ได้ทำมันนี่ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น เราจะเผาหลวงพ่อเราวาระสุดท้ายแล้วก็อยากให้ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำ ถวายหลวงพ่อเรา
ครับการถ่ายทอดสดนะครับ ซ้อมรำ ถวายบูชาหลวงพ่อ พระครูสมาจารคุณนะครับในงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ครับ
ต้องให้ลำสัก5 รอบใจละเก่ง
เก่งตลอดค่ะยิ่งวัน มันยิ่งเก่ง
มองดูแต่ส่วนตีนกันเว้ย
หัวยกติด ไม่ใช่ค่ะมีแบบว่าปลายน่วมอะไรนิดหน่อยอาจจะอ่อนนิดนึงอะไรนิดน่ะ
มันก็ต้องดูตอนนั้นแหละพอลำเสร็จมันถึงจะมีปลายนวมได้ ใช่
ครับสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับการซ้อม รำบวงสรวงวันนี้นะครับเพชรสาครนครราชขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ครับแล้วก็ ช่วยแชร์ไปยังหน้าเฟซหลักครับขอ อนุญาตจบด้วยภาพนะครับ บูชาอาลัยพระครูสมาจารคุณ งานออกเมรุนะครับ จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ